เป็นไงครับรถสวยไม่เอ่ยนะครับผมพึงพอใจมากๆกับผลงานที่เสร็จออกมานะครับ ตอนนี้เป็นตอนนะครับที่5 part ที่ 2 ที่เราทำคากันไว้นะครับกับ Rock S Class W221 นะครับเอามาลองแล้วเล่าให้ฟังนะครับโดย part แรกนั้นเราเอารถไปเคลือบแก้วฟอกสีแล้วก็เรียกช่างฟื้นฟูภายในมาเพื่อพิจารณางานแล้วก็นัดคิวกันทำ แล้วมันติดช่วงสงกรานต์แล้วก็ลากยาวไปทำเบาะแล้วก็เพิ่งจะออกมาเก็บงานสีเบาะเก็บตัวงานหนัง นะฮะเพิ่งจะเสร็จก็เลยเอาเป็น part ที่ 2 ของวันนี้ครับโดยสิ่งที่ทำไปนั้นก็คือ1นะครับฟื้นฟูภายนอกตัวสีนั้นขัดแล้วก็ฟื้นฟูสีชักเงาแล้วก็เคลือบแก้วนะฮะพร้อมทั้งจัดการฟอกข้างในนะครับจนสะอาดสะอ้านทั้งเพดานแล้วก็พรมซึ่งต้องบอกว่ารถที่มีอายุ 8-9 ปีนะครับที่เราจับไปเล่นมือ2นั้น ร้านฟอกเบาะที่ทำเป็นนั้นเขาจะรู้เลยว่าตรงไหนแตะได้มากตรงไหนแตะได้น้อยอย่างฝ้าเพดานเนี่ยจะฟอกให้ขาวจั๊วเลยเนี่ย ก็ไม่ควรเพราะว่ามันลงอะไรแรงๆมากๆไม่ได้เนื่องจากผ้าหลังคาเนี่ยมันอายุเยอะแล้ว มันอาจจะกาวเสื่อมและหลุดออกมาได้ดังนั้นเนี่ยถ้าทำเป็นก็จะฟอกให้มันเบาๆมีน้ำยาที่มันกัดน้อยๆแล้วก็น้ำน้อยๆเนี่ยออกมานั้นผลงานถูกใจครับส่วนคงขอบตามที่เป็นพวกผ้าสักหลาดนั้นก็เก็บเท่าที่เก็บได้ ผลงานรวมถือว่าพึงพอใจมากๆนะครับรถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนที่ซื้อมานั้นภายในค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะครับมีสิ่งที่จะต้องทำนั้นก็คือตัวขอบจอทีวีหัวหมอนทั้ง2ตัวนะครับของเบาะหน้ามันมีรอยถลอก ตัวแผงหลังของเบาะคู่หน้านั้นหนังมันบวมต้องรื้อมันลอกแล้วก็หุ้มหนังใหม่จากนั้นตัวรางเบาะคนขับด้านหน้ามีรอยบุหรี่ไหม้นะครับพลาสติกละลายและเป็นคราบสีดำสีคราบไหม้นั่นแหละ ปีกเบาะคนขับนะครับมีรอยขึ้นลงซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถมือสองส่วนอื่นๆนั้นไม่มีอะไรหลังจากเอาไปซ่อมเรื่องระบบหมอนหลังไม่ลงแล้วก็นวดตาม part ที่ 6 คลิปที่แล้วนั้นเอากลับมาที่ Be Clean ต่อแล้วก็โทรเรียกช่างฟื้นฟูภายในมาก็ช่างก็เตรียมของนะครับเอาแผงหลังที่หุ้มหนังเสร็จแล้วนั้นมาประกอบกับเบาะคู่หน้าพร้อมกับถอดหัวหมอนนะครับทั้งสองตัวตอนแรกช่างกะว่าวางแผนว่า ไอ้คู่หน้าเนี่ยช่างจะติดเทปแล้วก็พ่นเอาคารถเลยเพราะว่าดูแล้วรอยมันไม่เยอะแต่พอหลังสุดที่ช่างมาเห็นช่างบอกว่าเฮ้ยทำไมรอยมันเยอะขึ้นแล้วก็ไปจับเนี่ยใช่ ตามอายุนะฮะมันเป็นสีที่เป็นสีมีขนาดนุ่มคล้ายยาง พอมันผ่านระยะเวลาหนึ่งเนี่ย 7-8 ปีเนี่ยแน่นอนมันเริ่มเหนียวเหนียวแล้วพอสะกิดนิดนึงก็ถลอกช่างเลยตัดสินใจถอดหัวหมอนออกไปเลยและแยกชิ้นส่วนประกอบเอาขอบจอทีวีนั้นไปลอกสีทั้งหมดแล้วครับพ่นใหม่หมดนะครับผลงานที่ได้ออกมาสวยงามเหมือนใหม่แต่มันจะไม่เหมือนของแท้โดยตรงเพราะของแท้โดยตรงเนี่ย มันจะเป็นสียางๆนึกออกไหมใครที่ใช้เบนซ์จะรู้ว่าจับแล้วจะเป็นสีแบบสียางๆอ่ะแต่นี่จะเป็นสีธรรมดาซึ่งถามผมว่าผมโอเคไหมเฮ้ยผมโอเคมากๆตัวรางนั้นก็พ่นออกมาเนี่ยทำได้ดีคือถ้าไม่บอกหรือไม่สังเกตจะไม่รู้ตรงนั้นนะมันเคยเป็นรอยไหม้พลาสติกละลายด้วยก้นบุหรี่อยู่ตอนนี้มันเหมือนแบบเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้นมาก่อน ช่างลงครับขั้นตอนต้องทำไงบ้างครับดูสภาพแล้วนี่คือ เมื่อกี้ช่างได้ขัดหรือยังหรือว่าไม่ต้องขัด
ใช้น้ำยาพัชรินฟอกทำความสะอาดให้มันเห็นแผลแล้วก็น้ำยาเช็ดคราบเช็ดไม่ให้มันมันแล้วก็พ่นโรยเม็ดรองพื้นไปครั้งแรก แล้วก็ถ้ามันเห็นแผลแล้วก็ใช้หมึก โบ๊เข้าไปแล้วก็ขัดแต่งครับ
อ๋อคือมันต้องพ่นก่อนทีหนึ่งใช่ไหมไม่ให้เออามาโป๊เลยป่ะ
ครับผม ครับผมคือให้มันเห็น รอยแผลที่ เยอะที่สุดแล้วก็ค่อยโบ๊ตรงเฉพาะตรงแผลครับ
โอเคแล้วค่อยๆพ่นสี
ครับผม
พ่นกี่ชั้นครับปกติ
ก็พ่น2-3 รอบครับผม
พ่นจนมันเนียนใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วแต่สภาพแผล
ครับผม ก็คือตรงไหนที่เป็นแผลเราก็ค่อยเอาหมึก
แล้ว
แต้มลงไปแล้วก็รอมันแห้งแล้วขัดแต่งอีกทีหนึ่ง
ตัวเบาะนั้นปีกเบาะคนขับช่างลองพ่นหยอดดูแล้วก็หลังจากพ่นได้2เที่ยวเนี่ยช่างก็เลยให้ผมไปดูผมดูเสร็จเฮ้ยสภาพมันนะผมรับได้นะแล้วเราไม่ได้เป็นพวกสายทำขายที่ต้องเนียนไปขนาดนั้นผมมองว่าไม่จำเป็นจะต้องโป๊เพราะว่าสภาพที่เห็นนั้นผมรับได้ก็แค่พ่นชั้นที่3ลงไปเพื่อเก็บหน้างานแล้วจบเลยทีนี้ช่างเขาก็เลย แถมพ่นไปให้ทางปีกเบาะคนนั่งหน้าด้านซ้ายเพราะว่า ช่างลงน้ำยาฟอกให้แล้วรู้สึกว่า มันมีรอยเส้นเส้นเล็กๆอ่ะซึ่งช่างทำสีบอกก็บอกเฮ้ยผมพ่นให้แล้วกันก็เลยพ่นไปจัดการตรงนั้นเรียบร้อยนะครับใหม่กิ๊กทั้งคันด้านในสวยงามส่วนค่าใช้จ่ายนะครับหลายคนคงรอฟังท่อนนี้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่ขัดสีเคลือบแก้วนะครับฟอกภายในนะครับรวมทั้งพรมรวมทั้งเพดานนั้นเบ็ดเสร็จประมาณ 28,500 บาทนะครับเป็น Mercedes-Benz S-Class จะคันใหญ่นิดนึง ส่วนภายในนั้นช่างโรงคิดมาเดี๋ยวผมเปิดไลน์แป๊บหนึ่งนะ แยกเป็นรายการดังนี้นะครับ หุ้มแผ่นหลังเบาะคู่หน้าซ้ายขวานะครับ ข้างละ 2,000 บาท 2 ข้าง 4,000 บาท ก็ตัวขอบทีวีนะครับ ตรงหัวหมอนหน้าซ้ายขวาทั้ง 2 ตัวนั้น ลอกสีใหม่หมดจนถึงพื้นพลาสติก แล้วพ่นสีใหม่ รวมกันแล้ว คู่นี้ 3,000 บาทพ่นสีหนังทั้งหมดนะครับผมมีพ่นสีหนังไอ้ฝาปุ่มกดโทรศัพท์ตรงที่เท้าแขนด้วยนะ มันมีรอยเล็บแหลกขอบๆก็พ่นให้เรียบร้อยพ่นเบาะหน้าซ้ายขวาเก็บซ่อมรางเบาะนะครับพ่นสีพลาสติกปิดรางเบาะคนขับ และเดินสายลมดันหลังคู่หน้าใหม่นะครับที่อู่ที่แล้วไม่ได้เดินไหมนี่เดินใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เบ็ดเสร็จรวม 3,000 บาทโคตรถูกเลยบอกให้ ต้องบอกว่าเป็นช่างที่ไม่ค่อยอยากแนะนำให้ใครรู้ว่าผมกลัวคิวมันเต็มแล้วหลังผมจะทำรถแม่งต่อคิวนานไง อยากเก็บไว้ใช้คนเดียว 3,000 บาทเอง แล้วก็ลืมเมาส์ไป ผมก็เลย คันไงเฮ้ยอยากได้พวงมาลัยไม้กึ่งไม้กึ่งหนัง ช่างทำได้ไหมผมหาซื้อเนี่ยไปถามไปเช็คตามพวกเพจขายมือสองพวกตัดเครื่องจากญี่ปุ่นจากอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครมีหรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้เป็นพวงมาลัย W221 Facelift นะครับครึ่งไม้ครึ่งหนัง ไม่มีใครมีไปเช็คใน eBay เนี่ยประมาณ 13,000 13,000แล้วก็ยังไม่รวมค่าส่งไม่รวมภาษีโอ้โหแม่งหนักว่ะถามเฮ้ยช่างลงทำได้ไหมบอกทำได้ เลยให้เขาทำมา ราคา เบ็ดเสร็จนะครับหุ้มหนังแล้วก็รวมหุ้มไม้เนี่ย ถอดเบ็ดเสร็จรวมถึงเคลียร์โค้ดเพราะถอดแอร์แบ็กแล้วโค้ดจะโชว์นะครับต้องไปเคลียร์ที่สตาร์ ก็พาไปเคลียร์ที่อู่ที่มีเครื่องจับสตาร์นะครับช่างพาไปทำให้เสร็จเบ็ดเสร็จเนี่ย 5,000 บาท เฮ้ยผลงานออกมาเนี่ยคือรับได้สวยงามผมชอบตรงที่ จะต้องถอดชิ้นงานไม้ไปให้ด้วยเพราะว่าเอาแต่รูปไปเนี่ยทางร้านที่เขาหุ้มมาก็จะบอกว่าเฮ้ยรูปเนี่ยอาจจะไม่เป๊ะเอาชิ้นงานจริงๆที่ผ่านแดดผ่านฝนมา 7-8 ปีตามอายุรถไปด้วยเขาจะทำให้มันเนียนเป็นสีเดียวกัน นี่สิช่างที่ทำงานเป็นเขาจะเอาแบบนี้ช่างที่สักแต่เอารูปแล้วทำให้เหมือนแล้วเอาตามสเปคนั้นทำมาของมันจะใหม่มันจะสีมันจะสดสีมันจะเข้มกว่าของในรถที่สำคัญนะครับตัวนี้นั้นต้องบอกว่าตัว Facelift นั้นนะครับครึ่งไม้ครึ่งหนังนั้นมันจะไม่เหมือนกับที่ผมทำตามใจชอบ จะทำเป็นแบบคลาสสิกแหละแบบโบราณก็คือครึ่งบนครึ่งล่างเป็นหนังแต่ของจริงๆแล้วเนี่ยตัวขาพวงมาลัยนะด้านล่างสองขาก็จะเป็นไม้ด้วยแต่ในเมื่อเราไม่ใช่ original แล้วนะครับเราก็เลยเอาแบบที่เราอยากได้ก็เลยทำออกมาเป็นทรงนี้นะฮะก็นี่นะครับสิริรวมทั้งหมดของงานนะครับฟื้นฟูภายนอกฟื้นฟูภายในเต็มระบบนะครับรวมถึงซ่อมชุดด้านหลังไปครึ่งทางแล้วเพราะตอนนี้เรารออะไหล่ถุงลมด้านหลังอยู่ตรงนี้ช่างเขาประกอบหรือภายในพ่นสีเขาก็เลยเดินท่อแวคคัมเข้าลมให้ใหม่หมดนะครับมาจ่อรอที่หลังเบาะเรียบร้อยในราคาเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจจะตามรอยมาฟื้นฟูสีรถแล้วก็ภายในนะครับ ร้าน Be Clean นะครับ Kruve7 กรุงเทพกรีฑาซอย 7 ทะลุรามคำแหง 60 ครับ ต้องขอบคุณคุณเล็กด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่า ช่างโรงเนี่ยเป็นช่างที่เขาไม่มีหน้าร้าน ก็โทรนัดช่างกันมา แล้วก็ยืมใช้พื้นที่นะครับ ส่วนที่เป็นฮอยเนี่ยของร้าน Be Clean ที่เขายังไม่ได้ทำอะไร ก็เอารถจอดทิ้งไว้ เพราะว่าการถอดพวงมาลัยไปทำลายไม้นั้น รถมันขายไม่ได้ไงก็เลยฝากรถเขาไว้ ประกอบกับเขาเป็น car care เขาจะมีปั๊ม มีสายลม มีเครื่องมือ มีแปรง มีทุกอย่างครบ ดังนั้นเนี่ยทำให้ช่างบอกเราทำงานง่าย ก็เลยออกมาได้เป็นผลงานอย่างที่เห็นและเป็นราคาที่บอกเลยว่าไม่แพงจริงๆ ของดีราคามิตรภาพที่จะต้องเชียร์ ส่วนของการหุ้มหนังใหม่พ่นสีหนัง เก็บผ้าหลังคารวมไปถึงหุ้มพวงมาลัยนั้น ช่างโรงบอกเลยว่าผมเนี่ยทำเป็นครั้งแรกนะครับ ไม่ใช่ช่างประจำเจอแกครั้งแรกรถผมนี่แหละ ก็ประทับใจเลยเฮ้ยแกทำดีแกรู้เรื่องแล้วแกอะไรได้ก็ได้อะไรไม่ได้ก็บอกผมทำไม่เป็น ให้เราไปหาอู่อื่นเฮ้ยผมชอบช่างแบบนี้ไม่น้ำลาย และด้วยเพื่อนๆนะครับถามกันมาหลายคนว่าเฮ้ยพี่ครับช่างคนที่2นั้นอยู่ตรงไหนมีเบอร์ไหมติดต่อยังไงอยากทำสีหนังอยากพ่นสีข้างในบ้างอยากเก็บรายละเอียด รวมไปถึงอยากซ่อมระบบถุงลมในเบาะนะครับย้ำว่าในเบาะนะครับลมไม่ดันปั๊มเสียพวกนี้เนี่ยผมคุยกับช่างลงแล้วนะครับก็คือให้เขาไปเคลียร์กับทางร้าน Be Clean ไปใช้ section ส่วนที่เป็นหอยที่ผมจอดรถทิ้งไว้นั่นแหละสรุปก็คุณเล็กเจ้าของร้านก็ใจดีบอกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว service ให้ก็คือเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์นะครับร้าน Be Clean เอาไว้ให้ด้านล่างสนใจนะครับติดต่อพร้อม Facebook ของ Be Clean นะครับติดต่อถามคุณเล็กดูว่าเอ้ยดูคลิปพี่อาร์ตมาอยากจะทำเบาะ อะไรยังไงบ้างแล้วเดี๋ยว เขาจัดคิวของ สถานที่แล้วก็นัดช่างมาดูให้ช่างโรงบอกก่อนเลยว่า ผมจะเป็นแนวเปลี่ยนอะไหล่นะครับไม่ได้เอาของมาโมแมกไกเวอร์ซ่อมจะเปลี่ยนอะไหล่เป็นหลักนอกจากเนี่ย บางจุดที่มันซ่อมได้เช่นไอ้ถุงลมดันหลังเนี่ยผมเคยคุยช่างโรงถ้าเกิดมันรั่วที่ขอบถุงลมเนี่ยแกบอกว่ามันรีดซ่อมได้แต่ของผมมาเผอิญมันหัวจุกมันขาด เลยต้องเบิกของใหม่ส่วนกระป๋องเก็บลมชุดวาล์วลมในฝากระโปรงหลังนั้นอย่างที่บอกในคลิปที่ผ่านมาคือราคามันประมาณ 8,000 กว่า 9,000 บาท ให้ค่าแรงช่างสักหน่อยผมให้ประมาณ 10,000 ได้ของใหม่ๆใช้ยาวๆผมว่าจบกว่าไม่ต้องซ่อม ดังนั้นนะครับก็ เว้นเว้อเยิดยาวมากมายเอาเป็นว่างวดนี้เนี่ยเอามาลองแล้วเล่าเหมือนเคยแต่วันนี้ประทับใจมากนะครับทั้งการเคลือบแก้วทั้งการเก็บภายในบูรณะรถผมนั้นให้ใหม่ขึ้นมาอีก 5-6 ปีทีเดียว วันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าว่าเราจะจบเรื่องเบาะอย่างไรชุดนวดมาแล้วประกอบแล้วมันเป็นอย่างไรบ้างรวมไปถึงการถลกหนังเบาะหลังมาดูเบอร์อะไรนะครับชุดนวดเบาะหลังเดี๋ยวช่างลงทำให้เอ้าลาละสวัสดี บาย